รีบคืนเขาล่ะ อีพอนรก รีบคืน เงินง่ะ รีบคืนซะนะ เขาต้องการเงินเขาคืนตอนเนี้ย เขาเสียรู้มึงอะฮะ ได้ไป200-300 ดอลลาร์น่ะ จะซื้อเบียร์ 2-3 ขวดให้ตำรวจอะอีห่า อีหัวหมอ อย่าหัวหมอนักมึงอะ พอหมดประโยชน์แล้วเขามาอยู่ทางนี้แล้ว เขา forgive ให้แล้ว เขาลืมทุกอย่างไปแล้วที่มีปัญหาเนี่ย เรื่องก็ไม่สำเร็จ เรื่องราวทำอะไรก็ไม่สำเร็จ อุ้ยโชว์ฉลาด ไปหลอกเอาเงินเขาอีหน้าด้าน หน้าด้านจริงๆมึง ไม่มีงานทำเหรอมึงอะฮะ ไม่มีงานหน้าที่การงานทำเหรอถึงไปขอทานแดกอะฮะ ว่าแต่เขาขอทานแดก อุ้ย ไม่นั่ง ไม่เนี่ย ไม่อายตัวเองเลยเนาะ ไม่อายปากตัวเองเลยเนาะ ขอทานแดก มึงอะยิ่งกว่าขอทานแดกเลย อุบาทว์ชาติชั่ว อีบ้า หน้าด้านนะมึงเนี่ย ยังมีน้ำหน้ามาแวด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 หัวเราะกิ๊ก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  อุ้ย ชาวโลกรู้ไว้เด้อ ชาวโลกรู้ไว้เด้อ อีนี่มันอีหลอกลวง ขอเงินชาวบ้านนะคะ ขอเงินชาวบ้านกินนะคะ สร้างว่าจะให้นู่นทำนู่นจ้างทนายไปจัดการให้น้องมนนะคะ ไปหลอกนู่นสาวอเมริกา มาดามสาลี่ ตอนนี้พอเขาถูกคอกันแล้ว เขาไม่ทะเลาะกันแล้ว กลับมาหาอีบานค่ะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้กลับมาหาอีบานอีกแล้วค่ะ ให้จะเดินเรื่องให้อีบาน ให้อีบานส่งเงินจ้างทนายนะคะ จนป่านนี้กี่เดือนแล้วก็ไม่รู้ ไม่รู้อีบานส่งเงินให้ไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ไม่รู้เลย น้องมนก็รอแล้วรออีก ยังไม่เห็นมาสักทีเลย รอรอ รอแล้วรออีก รอแล้วรอเล่า พูดน้ำลายกระเด็นไปทางไหนก็ไม่รู้ ฟูมปากไปทางไหนไม่รู้น้ำลาย พูดออกมา พูดออกมา เขารอจนเขาแห้งหมดแล้วค่ะ แห้งหมดแล้ว ไม่มาสักทีหนึ่ง มาไวๆหน่อย ทำเป็นกรณีตัวอย่างหน่อยสิ เร็วๆ อยากเห็นจังเลย อีพอนรก ฮะ อย่าดีแต่ปาก อย่าดีแต่ลงช่อง พูดแจ๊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 ด หัวเราะกิ๊ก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  อุ้ย อีบ้า อีบ้า มึงนี่มันบ้าจริงๆ ปัญญาอ่อน คนที่เข้ามาฟังมึงคอมเมนต์นี่มันก็ปัญญาอ่อนพอ มันไม่รู้ตื้นลึกหนาบางอะไรของมึงเลยมั้งฮะ อายเขาไหม ไปเอาเงินเข้ามาแล้วทำเรื่องไม่ผ่านแล้วบอกจะคืนเขาแล้วไม่คืนสักทีเนี่ย อายเขาไหม ฮะ อีพรนรก หยุมหัวตบซ้ายตบฝาแทนมาดามสาลี่เลย แล้วกูก็จะทำแทน ถ้ามึงทำแทนอีบานด้วยก็ได้อะ ตบซ้ายตบฝา มึงอะยิ่งกว่าขอทานอีกอะ มึงอีพวกลวงโลก มึงอีพวกลวงโลก อยู่นั่งอยู่ในห้องแคบๆ เล็กๆ วันๆ ก็จ้องส่อง กูจะทำคลิปอะไรดีวะ กูจะด่ามันยังไง กูจะหัวเราะเสียงไหนให้ดีวะ ให้ทุกคนเขาชอบใจในเสียงหัวเราะกู โธ่ย เสียงหัวเราะมึงอะแตกข้างล่าง มึงคงจะสั่นบับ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 เลยเนาะฮะ อีสารเลว จังหวัดเดียวกันนะ จังหวัดเดียวกันนะคะ ร้อยเอ็ด บานขี้นะคะ บานขี้กับพรนรกนะคะ หมาเน่ากับโลงผุอีกแล้วค่ะ ระวังนะคะ ระวังนะคะ บานขี้ อย่าเสียรู้นะ บานขี้เอ้ย บานขี้เอ้ย ตังค์เยอะอะ ตังค์เยอะไปจ้างทนายหนุนดังๆ ก็ได้จ้ะ บานขี้เอ้ย ไปปรึกษากับเขาได้ก็ได้จ้ะ บานขี้เอ้ย อย่าเอาเงินมาเสียรู้คนหมาๆ แบบนี้นะ บานขี้เอ้ย ถ้ามีเงินเยอะไปจ้างทนายดังๆ ก็ได้จ้ะ บานขี้ ปรึกษาเขานะ ไปปรึกษาเขานะ บานขี้เอ้ย ว่าจะทำยังไงดี โอนเงินให้เขาไป ด้วยความรักและเสน่หา พอไม่ถูกกันอยากได้เงินคืนแล้ว ไปปรึกษาทนายนะเอ้ย บานขี้ ทำยังไงดี ไปปรึกษานะเนี่ย ปรึกษาซะนะ ทำยังไงจะได้เงินคืนมา ที่ให้เขาไปอ่ะ รักเขามาก รักลูกเขามาก เมื่อก่อนรักลูกเขามาก อธิบายให้หมดนะ ว่ามึงไปที่ไหนมามั่งนะ บานขี้เอ้ย บานขี้ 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 อย่าขึ้นแต่หน้าฮ้าน ไปนั่งไลฟ์สดรวมกลุ่มกับอีพวกสลักนะ มาดามเมืองนอก สลักมาดามเมืองนอกทั้งหลายนะ อย่าทำตัวให้มันต่ำยิ่งกว่านี้อีกเลยนะ บานขี้เอ้ย กูขอร้องเถอะ please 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 don't โอเค อย่าทำตัวให้มันดูต่ำและดูแย่ไปกว่านี้เลย บานขี้เอ้ย ทำตัวให้มันมีค่ามีราคา ชีวิตที่เหลือน้อยนิดนะ บานขี้ เออ ใช้สมองในหัวสมองมึงคิดซะบ้างเด้อ ว่าอีพรนรกเนี่ยมันเป็นคนยังไงนะ เออ รักให้ถูกทาง ชอบให้ถูกทาง อย่าเอาเงินไปหว่านนะคะ เพื่อจะเอาชนะใครบางคนน่ะ อย่าทำ อย่าหาทำนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเสียหมานะคะ เดี๋ยวไม่มีที่ ไม่มีแผ่นดินหรือไม่มีที่จะซุกหน้านะคะ หน้าของมึงบานแล้วน่ะ เอาไว้แค่นั้นพอ ไม่ต้องให้มันบานกว่านี้นะคะ ไม่ต้องบานกว่านี้แล้วจ้านะ บานเอ้ย บาน น้องสอนพี่นะจ๊ะ บานเอ้ย บาน คิด คิด คิดนะ ว่าคนลวงโลก คนตอแหลน่ะ จะเข้าหาใครน่ะ ดู เก็บเงินไว้บ้างนะ บานเอ้ย เดี๋ยวมาใหม่นะจ๊ะ